รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ บันทึกลึกลับ
สามัคคีปรองดองคุ้มครองประเทศไทย สวัสดีครับ ขอต้อนรับแฟนๆของ Miracle Channel ทุกท่าน เข้าสู่ช่วงเวลาของความเร้นลับ พิสดารและตำนานความเชื่อกับบันทึกลึกลับ
ตะเคียนใต้น้ำกับความฝันปริศนา การค้นพบที่ใช้สื่อวิญญาณนำทาง ปรากฏการณ์ลึกลับ ตะเคียนเฝ้าพระ
มีเชื่อ ได้ยินได้ยินก็หูกันเลยไม่ใช่คนสองคนเป็นร้อยนะ
นั่งอยู่ที่ศาลาไอ้นั่นก็ได้ยินเสียงร้องอีกร้องร้องแบบโหยหวนมากก็จนแบบว่าใจเขาไม่ดีสงสัยจะโดนโดนผีหลอกแน่แหละเราไปดูอะเพราะผมวิ่งป่าวิ่งลุยป่าไปเลยเพื่อจะไปช่วยเขาแต่ไปแล้วไม่เจอไปก็ไปถึงสุดท้ายน้ำเลยไม่มีอะไร
ร้องอีก ร้องนาน
การค้นพบซากไม้ตะเคียนจมอยู่ที่ริมแม่น้ำปิงจังหวัดกำแพงเพชรได้สร้างความตื่นตะลึงให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากครับเพราะว่ากันว่าเป็นการค้นพบที่แตกต่างจากไม้ตะเคียนทั่วไปอย่างสิ้นเชิงที่สำคัญยังก่อให้เกิดเหตุการณ์อาถรรพ์ขึ้นอีกมากมายครับโดยเฉพาะคำร้องขอของนางตะเคียนในความฝัน นางตะเคียนต้องการสิ่งใดและเกิดเหตุการณ์อาถรรพ์อะไรขึ้นบ้างตามเราไปที่จังหวัดกำแพงเพชรพร้อมๆกันเลยครับกับปรากฏการณ์ลึกลับ ตะเคียนเฝ้าพระ
ต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีการค้นพบซากไม้ตะเคียนที่ไร่ตรีวิทย์ริมแม่น้ำปิงจังหวัดกำแพงเพชร ประชาชนที่ทราบข่าวต่างแห่แหนเดินทางมาชมตะเคียนเป็นจำนวนมาก และการนำตะเคียนขึ้นมาจากแม่น้ำปิงในครั้งนั้น ว่ากันว่าเกิดเหตุการณ์เหลือเชื่อหลายครั้งชนิดที่ใครหลายคนคาดไม่ถึง เราจึงตัดสินใจลงพื้นที่เพื่อไขปริศนาปรากฏการณ์ลึกลับของการค้นพบตะเคียนที่ริมแม่น้ำปิงแห่งนี้
ก็เอาแมคโครมาแมคโครมาลาก
ลากไม่ขึ้น ต้องรถวินใช้สลิงประมาณเจ็ดสิบเมตร
พอมาเอาตอที่สองขึ้นตอใหญ่นะตอใหญ่
เนี่ย
ตอที่สองเนี่ยเจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ยพอขึ้นเสร็จเอาแมคโครลาก แล้วก็เอาหน่วยกู้ภัย หน่วยกู้ภัยมาช่วย ก็ไปลากลากเสร็จก็สลิงขาดไม่ยอมขึ้น ก็ทำพิธีปู่ฤาษีตาไฟก็มาจุดธูปบอกบอกกับเจ้าแม่คงคา บอกกับปู่พญานาคแล้วก็บอกสั่งสิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในแม่น้ำเนี่ย ขอให้เจ้าแม่ตะเคียนน่ะเอาขึ้นง่าย
ขึ้น
ตามคติชนความเชื่อโบราณ พระแม่คงคาคือผู้ให้กำเนิดสายน้ำ พญานาคคือเทพเทวาแห่งท้องน้ำ ฉะนั้นเมื่อจำเป็นต้องกระทำการใดๆเกี่ยวกับแม่น้ำ จึงต้องทำพิธีบอกกล่าว เพื่อให้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี และคติชนความเชื่อนี้ก็ถูกนำมาใช้ในการเชิญไม้ตะเคียนขึ้นจากน้ำ หลังจากที่เกิดอุปสรรคมากมายในการพยายามนำตะเคียนขึ้นจากฝั่งในช่วงแรก
กว่าจะงมได้นานลึกครับ
ลึกครับ
กว่าจะขึ้นมาเจ็ดวันตอนหลังต้องรถวินขึ้นมาถึงขึ้นสลิงขาดสองครั้งสลิงยาวเจ็ดสิบเมตร
เจ็ดวันเต็มๆในที่สุดก็สามารถเชิญไม้ตะเคียนขึ้นจากฝั่งสำเร็จ ท่ามกลางความตื่นเต้นดีใจของชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ น้อยคนนักที่จะรู้ว่า ยังมีไม้ตะเคียนซุกซ่อนอยู่ใต้ลำน้ำปิงบริเวณนี้อีกสามต้น
ตอนที่ถ้าต้นมีต้นนี้มีสามต้น ถ้าอยู่ในแม่น้ำยังมีเอาขึ้นไม่หมด เพราะน้ำมันลึก เหนื่อยเจ็ดวันแล้วโอ้โหแดดร้อนกันหลบแดดกันไม่มีดีแล้ว
วิถีความเชื่อบรรพชนไทยถือว่าต้นไม้ใหญ่ที่มีอายุยืนยาวนานปีมักจะมีรุกขเทวดาสถิตอยู่ทุกต้น บางองค์มีฤทธิ์อำนาจสูงสามารถบันดาลความสุขความสำเร็จมาสู่ผู้คนที่กราบไหว้บูชาได้ แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถนำความหายนะต่างๆมาสู่ผู้คนที่โค่นล้มทำลายจนถึงตายได้เช่นกัน ดังนั้นการค้นพบไม้ตะเคียนครั้งนี้จึงมีการวางแผนไว้ว่าจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อันนี้หลวงพ่อวัดประดู่ลายเขาเอาไปวัดแล้วทีนี้จะไปทำโบสถ์ทำประตูโบสถ์ที่วัดประดู่ลายคงไม่ลายนะอันนี้หลวงพ่อก็ยังไม่ได้มาเอาไป ก็เอาไว้ตรงที่ไร่นี้ก่อน
ทำไมจึงค้นพบไม้ตะเคียนใต้น้ำ ข้อสันนิษฐานที่มีการอธิบายระบุไว้ว่า ด้วยผืนป่ากว้างใหญ่ก่อนที่คนจะเริ่มเข้าไปถากถางอาศัย ด้วยไม้ใหญ่ที่มักขึ้นริมฝั่งแม่น้ำเมื่อไม้ล้มไม่จมอยู่กับที่ก็มักถูกพัดไปตามกระแส ไม้ใหญ่รวมถึงไม้ตะเคียนจึงมักถูกพบจมอยู่ใต้น้ำ ยิ่งหากเป็นแม่น้ำใหญ่ กระแสน้ำอาจพัดเอาดินเอาทรายมาทับถมไว้ใต้น้ำได้อีกด้วย
มันเป็นแม่น้ำครับก่อนเป็นแม่น้ำดินงอกน้ำไหลทรายมูลขึ้นมาครับ ก็มาจับจองกันทำไร่
ไอ้ต้นนี้เนี่ยที่มันจะมาเนี่ยถ้าสันนิษฐานดูมันต้องมาจากทางแม่น้ำปิงเพราะว่าคลองมันแคบคลองไอ้หัวเกาะเนี่ยคลองมันเล็กอะนิดเดียวเวลาน้ำแม่ขึ้นมันจะดันเข้ามาเป็นอย่างนั้นเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเราก็เอาเรือเรือโป่งเรือยาวสักสองสามวานก็ไปปักเบ็ดไปอะไรกันแม่น้ำปิงนี่แหละ
การค้นพบไม้ตะเคียนใต้น้ำอาจสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้คนในยุคสมัยนี้แต่กับผู้เฒ่าผู้แก่ที่เติบใหญ่มากับสายน้ำ การพบเห็นไม้ใหญ่ลอยมาหรือการพบต้นไม้จมอยู่ใต้น้ำนั้นถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาอย่างมาก
มีมันมาจากในคลองมันล้มมาล้มมาไอ้ที่ฝั่งนครชุมอะ
ทราบ ครับ
เคยเจอที่อาบน้ำเล่นน้ำอยู่ที่ตรงนี้มันลอยอยู่ในคลองอยู่ในคลอง
ครับ
บ้านเรานี่มันก็ไม่รู้ที่มันมันมันมี ถ้าเดือนี้ก็ยังมีนะต้นใหญ่อยู่ต้นนึงนะยังอยู่เดี๋ยวนี้นะมันก็มีแต่ก็นี้เดี๋ยวมากเขาไม่ใช้กันนะ
นอกจากผู้เฒ่าผู้แก่จะคุ้นชินกับปรากฏการณ์ไม้ใหญ่ในสายน้ำแล้ว ว่ากันว่ายังคุ้นเคยกับความเชื่อเกี่ยวกับรุกขเทวดาที่สถิตอยู่ในไม้ใหญ่หรือไม้ตะเคียนอีกด้วย
มีเขาเจอมาแล้ว
ครับ
ถ้าไม่เจอก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
ครับ
ที่ที่ไปไปไปอยู่กับแจ็คสุนเนี่ยสองสามเดือนมั้งตอนนั้นแกทำไม้ตะเคียนเนาะคนนี้ไม้มันลอยน้ำไปไปจับไม้ก็แกที่ปากน้ำโพน่ะเอาไปมัดอ่ะคนนี้มันร้อนเนาะแล้วก็เกาะมันมามันเปี่ยมอ่ะเปี่ยมน้ำอ่ะมาตรงเนี้ย แล้วก็เกาะมันมา <laughs> บางทีก็ขึ้นนั่งมันเนาะมันเหนื่อยอ่ะกลางคืนก็ฝันเห็นนะพวกนี้มันมันแปลกเหมือนกันนะมันก็เหลือเชื่อนะเรื่องไม่แต่แม้ต้นไม่ใช่เล็กๆอะ ใหญ่กว่านี้อีกนะไม่ใช่ขนาดนี้นะใหญ่กว่านี้อีก โอ้อย่างน้อยก็ ไม่ต่ำสิบสี่สิบห้ากรัมขึ้นไปนะ
มีเชื่อ ได้ยินได้ยินก็หูกันเลยไม่ใช่คนสองคนเป็นร้อยนะไปฟังอะร้องอยู่ในน้ำ
ครับ
ที่หัวหัวยางนะ
ครับ
ร้องมันร้องขึ้นมาช่วยด้วยช่วยด้วย
การสื่อสารระหว่างนางตะเคียนกับคน ว่ากันว่ามีมากมายหลายรูปแบบ ทั้งเสียงทั้งมาให้เห็นทั้งมาเข้าร่างคนและมาหาในความฝัน ซึ่งนางตะเคียนที่มีการค้นพบครั้งนี้ก็เลือกที่จะใช้การเข้าไปอยู่ในห้วงความฝันเพื่อสื่อสารให้นำตนขึ้นมาจากใต้น้ำ
คือไปเข้าฝันหลวงพ่ออ่าที่วัดประดู่ลายแล้วหลวงพ่อก็มาทำพิธี
มาดูลาย
มาทำพิธีว่าคือว่าเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยจะขอขึ้นจะให้เอาไม้ของเจ้าแม่เนี่ยไปช่วยสร้างโบสถ์
ทางโบสถ์
สร้างโบสถ์ที่วัดหลวงพ่อก็มาทำพิธี
สร้างประตูโบสถ์
ทำพิธีก็จะได้บอกกับบอกพวกผมนี่เนี่ย
จะเป็นเพราะความบังเอิญหรือเพราะเหตุใดก็ตาม ความพยายามนำไม้ตะเคียนขึ้นจากน้ำครั้งแรกก็ต้องพบกับเหตุการณ์ที่หลายคนเรียกว่าหายนะ
วันที่ว่าเอาตะเคียนขึ้นปุ๊บเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็เจดีย์พระธาตุเนี่ยร้าวสะเทือนหมดอ่ะ
หนาว เราอยู่ยังยืนสั่นๆเลยนะ
ใช่เป็นวันเดียวกันเหตุการณ์วันเดียวกันที่เอาเจ้าแม่ตะเคียนขึ้นฝนตกแผ่นดินไหว กำแพงเพชรเชียงใหม่เชียงรายไหวหมด
ไม่เพียงเหตุแห่งหายนะ หลายคนยังได้พบกับปรากฏการณ์แปลกด้วยตนเอง ไม่ได้พบเป็นรายบุคคลแต่ทว่าเจอพร้อมๆกันถึงสามคน กับเสียงลึกลับที่ดังไปทั่วไร่ในตอนกลางวัน
ตอนนี้ยังไม่ขึ้นใช่ไหมร้องแล้วตอนช่วงบ่ายๆผมก็หลบแดดมาพักศาลานี้สองคนกะทิแล้วแฟนผมคนที่มันพักศาลานี้แล้วอบตยูนคนนึงเสียงร้องร้องโหยหวนร้องวิ่งวิ่งผมก็นึกว่าใครเอาผู้หญิงมาทำนี่ไม่ได้ที่ไร่ไงลงไปดูว่าสองคนกะทินั่งนั่งร้องอีก
ตอนแรกได้ยินครั้งแรกตรงนี้ นั่งร้องตรงนี้แล้วพักนู่นยอดกอไผ่นู่น โดดไปจากนี่เลยลุบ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 เนี่ยเสียงเฮ้ย สักพักไปนู่นเลย กูไฟเข้าเลยปุ๊บ
ของคุณมา
มา
ผู้หญิงร้องแบบโหยหวนมาก แล้วผมก็วิ่ง วิ่งเพื่อจะไปช่วย แต่มันไม่มีไม่มีอะไร วิ่งไปเสร็จปุ๊บเราไปดูอะเพราะผมวิ่งป่าวิ่งลุยป่าไปเลยเพื่อจะไปช่วยเขา แต่ไปแล้วไม่เจอ ไปก็ไปถึงสุดท้ายน้ำเลย ไม่มีอะไร เดินกลับมาสักพักนั่งอยู่ที่นั่งอยู่ที่ศาลาไอ้นั่นก็ได้ยินเสียงร้องอีกร้องร้องแบบโหยหวนมากก็จนแบบว่าใจคอไม่ดีสงสัยจะโดนโดนผีหลอกแน่แหละก็วิ่งไปไม่มีใคร
ร้องอีก ร้องอีก ร้องนาน ไม่ได้ยินแต่เสียงร้องอย่างเดียว
ไม่ได้ยินแต่เสียง จนกลางคืนสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
นั่งสี่ทุ่มก็ยังร้องอยู่อีก
ร้องอีกร้องน่ากลัว
แล้วร้องเป็นระยะชั่วโมงครั้งนึงยันตีสี่ผมนั่งยันตีสี่แล้วนอกจากนั้นมาก็วันนั้นมาก็มาทำบุญที่เนี่ยทำบุญให้เจ้าแม่ตะเคียนทอง
อ่า มันจะเป็นตะเคียน
เสียงร้องปริศนาในไร่ตอนกลางวันแสกๆ กระทั่งเกือบถึงเช้าวันใหม่ ทำให้หลายคนเชื่ออย่างสนิทใจว่า นางตะเคียนมีจริง
เชื่อเลย
เชื่อ
ร้องร้องน่ากลัวมากเลยกลางวันผมยังกลัวร้องโอ้โหร้องจนน่ากลัว
เชื่อมากเดี๋ยวนี้ฉันยังนับถือเลย
ครับ
มาตะเคียนคนนี้แน่แน่นอน
เมื่อเชื่อว่าวิญญาณนางตะเคียนมีจริง ชาวบ้านส่วนใหญ่จึงตัดสินใจที่จะสื่อสารกับแม่ตะเคียนด้วยการเชิญมาประทับร่างทรง จนรู้ถึงสาเหตุที่มาที่ไปว่า แม่ตะเคียนจมอยู่ใต้น้ำมานานนับร้อยปี เพื่อเฝ้าปกปักรักษาดูแลพระพุทธรูปโบราณที่จมอยู่ใต้น้ำ
พระก็ไม่ขึ้นมาทำพิธีกลางคืนก็พระมาสวดไม่ยอมขึ้นครับตอนนี้เจ็ดวันแล้วเหนื่อยกันมากเลยก็ก็หยุดกันก่อนแต่ก็ยังต้องต้องต้องรอโอกาสให้น้ำลงก่อนครับ
ตะเคียนต้นเนี้ยตะเคียนทองต้นเนี้ยเพราะว่าสมัยโบราณอ่ะมีเรือเรือสินค้ามาแล้วก็เรือแบบสมัยพญาลิไทยเนี่ยคว่ำ คือว่าหัวหักหัวหักลงไปเขาไม่สามารถงมมาได้นะ มันเป็นคำที่เราบอกคำโบราณบอกมา ก็หัวเรือหัวเรือทับ ทับแม่ยานางนี่แหละแม่ยานางเรือเขาเลยตั้งศาลให้ก็จะมีศาลตรงเนี้ยศาลเจ้าแม่ศาลเจ้าแม่พระนางเรือล่มเนี่ย
คนที่เชื่อถือศรัทธาและคนที่ไม่เชื่อว่าแม่ตะเคียนมีจริงต้องพบเจอกับสิ่งใดแม่ตะเคียนมีตัวตนในทางพุทธศาสนาหรือไม่ คำตอบรอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับบันทึกลึกลับ
บันทึกลึกลับ